ไม่เจ็บมากเนาะ
เจ็บแต่เจ็บอื่นๆอะแบบไม่เจ็บมากก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออโปนะคะ วันนี้ก็มาทำหน้าเสริมสวยค่ะ ก็คือว่าทำสองอย่างค่ะ เพราะว่ามีกังวลอยู่2อย่างหลักๆเลย ก็คือการที่มีใต้ตาดำใต้ตาคล้ำค่ะ แล้วก็ในส่วนที่2ก็คือแก้มเยอะไขมันในส่วนของแก้มเยอะค่ะ วันนี้ก็จะมาให้คุณหมออะค่ะทำในส่วนของการฉีดใต้ตาดำแล้วก็สลายไขมันที่ตรงแก้มอะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง เพราะคุณหมอแจ้งมาว่าก็จะได้เห็นผลเลยแล้วก็ไม่บวมด้วยค่ะ
ข้างละ3เลยอะ จริงๆผมไม่ได้อยากลดเยอะอะแต่ว่าก็ ผมก็ทำแล้วไหนๆทำแล้วก็เอาลงระดับหนึ่งแล้วกันนะมันจะนิ่มลงนะแล้วก็โป่ง
ไม่เจ็บมากเนาะ
เจ็บแต่เจ็บอื่นๆอะแบบไม่เจ็บมากก็ได้ค่ะ
เหมือนน้องโดนบังคับยังไงไม่รู้ว่าหมอ
มีความเกรงนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะข้างนี้เสร็จแล้ว
เหมือนมดกัดนิดหน่อย
ใช่
ใช่ไม่ได้แบบเจ็บมาก เจ็บน้อยกว่าฝังผลึก
อืม
น้อยกว่าปะ
น้อยน้อยกว่าค่ะ
ไม่ช่วย
เดี๋ยวตรงตัวไฮยาค่ะมันจะมีปุ่มตรงนี้คือตัวยามันกระจายลง แล้วก็ให้ดื่มน้ำเยอะค่ะมันจะช่วยทำให้ฟูขึ้น
ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนะคะ ก็จะมีทั้งฝังผลึกสลายไขมันแล้วก็ใต้ตาดำค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ความรู้สึกในการทำเนาะแทบไม่เจ็บ แต่ว่าถ้าเทียบความเจ็บก็คือฝังผลึกเนี่ยจะเจ็บ แต่ก็คือเจ็บน้อย ส่วนใต้ตาเนี่ยคือหมดความกังวลไปเลย คือเหมือนมดกัดคือเจ็บจิ๊ดๆนิดเดียวเองค่ะ แต่ว่าความแตกต่างระหว่าง ก่อนทำกับหลังทำนะคะ การที่ฉีดใต้ตาคล้ำอะค่ะ นี่ก็คือเห็นชัดเจนเลยว่า คือจะมีความใต้ตาคล้ำเนี่ยน้อยลงหลังจากฉีดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนในส่วนของฝังผลึกสลายไขมันนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามผล หลังจากนี้อีก แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงค่ะ ว่าจะเป็นยังไงในส่วนของเรื่องแก้มว่าจะช่วยทำให้เข้ารูปแล้วก็กระชับมากขึ้นไหม หมอมือเบามาก
ชิล
เจ็บอื่นๆแต่ไม่เจ็บก็ได้ค่ะ